แม่ค้าครับผมซื้อห้าบาทเด้อครับผมให้แม่ค้าแบงค์ซาวครับต้องทอนผม
ทอนห้าบาท อ่าห้าบาทโอ้บักลาคือเป็นคนดีแท้ลูกไป อันนี้ทอน อ่า ทอนห้าบาท
ช่วยผมไม่ได้ซอยนะครับแม่ค่ะ
อ้าวมันก็ถือเราห้าบาทนี่ อันนี้ห้าบาทใส่มาสี่บาททอนห้า ไปไปโรงเรียน
อ้าวแต่ แม่ค่ะเราคือปื้มแต่แม่ค่ะให้เงินฟรีๆคือบ่เอา
เจ้าจึงได้บ่แม่นเงินเฮามันเป็นเงินของแม่ค้า
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านนะคะ ค่ะ หัวหน้าบอกได้
นักเรียนทั้งหมดเรียบร้อย นักเรียนหมดทำความเคารพ
โอเคค่ะ
เฮ้ย มีเสลยคณิตศาสตร์
บ่ตัวเฮ็ดแบบนี้มันบ่ดีเลยได้ตัวควรเฮ็ดเองมันบ่ยากเลย
บ่กูปึกที่มึงสลายมึงเฮ็ดเองติ
ตัวเฮ็ดแบบนี้ตัวจะบ่เข้าใจเลยเรื่องอะไรอันตัวบ่ฮู้ตัวก็ไปถามครูติ ถ้าตัวบ่อยากถามครูก็มาแต่เฮาสอนเองเรื่องนี้เฮาถนัด
บ่มึงแต่มึงมึงบ่ต้องสอนกู มึงเอาตัวพ้องให้ ให้รอดเถอะ
ค่ะคุณครูได้ตรวจการบ้านของพวกเราทุกคนแล้วนะคะ คุณครูพบว่ายังมีบางคนที่ทำผิดบ้าง ลืมตัวโทษแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็มีคนที่ทำผิดอยู่หนึ่งข้อ นั่นก็คือตั้นนั่นเอง อ่าผิดแค่หนึ่งข้อเองนะ แต่ว่าก็ยังมีคนที่ทำถูกหมดทุกข้อเลยนักเรียนรู้ไหมว่าใคร
ใช่
ใคร คนนั้นก็คือต่อเองค่ะตบมือเพื่อนหน่อย
พี่บอกคุณครูรีบอว่าบักตอมันหลอกเฉลยมา ต้องเห็นเหรอ เทเนอะ โอ้แม่ ที่ไป เข้าบ่ไป เข้าบ่ไป ถ้าไปก็ได้ซะ เออ เออ ค่ะที่คุณต่อถูกหมดเพราะว่าคุณต่อดูเฉลยมาค่ะ
ค่ะ จริงเหรอ
ค่ะ
อ๋อ โอเค ขอบคุณมาก เดี๋ยวคุณครูจัดการต่อเองค่ะ
ว้าวว้าวเขาได้แปดคะแนนแปดเขาได้เก้าได้สามได้แค่สามคะแนน โอ้ แบบกากโตโอ้กูได้หา สันกูว่านะมา เอาที่แค่ เออ คุณ สอบได้สามคะแนนเด้อ แต่บอกตามมันเก่าคะแนนเลย พอดีเลยยัง เบิ่งตัวสองมันได้สามคะแนนได้ขีดแดงอีก
อ่านมึงกูบอกคุณบ่
บ่
มึงมึงอีสานกูบอกว่ากูได้คะแนนหลายกว่ามึง
บ่ถ้าต่อให้เฮาบ่บอกครูก็รู้อยู่ดี โตควรซื่อสัตย์กับตัวเอง นักเรียนทั้งหมดเรียบร้อย นักเรียนหมดตามความเคารพ
วันนี้มีใครขาดมั้งคะ
คุณต่อ
คุณตอบคนเดียวเหรอคะ อ๋อมีรู้ไหมว่าเขาหายไปไหน ไม่รู้เหรออ่ะโอเคงั้นไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวกต่อจากคาบที่แล้วนะคะอ่ะนักเรียนเอาสมุดแบบฝึกหัดขึ้นมาค่ะ
คือบ่ไปโรงเรียนอ่านี่ตั้งด่านนำมาให้
บ่เฮาบ่ไปดอกเฮาเฮ็ดบ่เป็น ตอบเฉลยก็บ่ได้
ถ้าโตบ่ฮู้ต้องไปถามครูเดี๋ยวเราสิสอนนับเลข